สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงเจอกันเป็นประจำหลังข่าวพระราชสำนักนะครับวันนี้ประจำวันพุธที่ 29 ธันวาคม นับถอยหลังอีกแค่ 2 วันเท่านั้นก็จะหมดปี 64 แล้วนะครับในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่แบบนี้ก็เลยมีประชาชนจำนวนมากที่แห่เดินทางกลับภูมิลำเนาส่งผลให้เส้นทางหลายสายการจราจรเริ่มคับคั่งมากขึ้นหนาแน่นมากขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาทั้งสายเหนือและสายอีสานรถยังคงเคลื่อนตัวได้ดีครับ เริ่มที่สายอีสานนะครับสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพประตูสู่ภาคอีสานช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาตั้งแต่อำเภอเมืองสระบุรีการจราจรหนาแน่นเกิดปัญหาชะลอตัวเป็นระยะระยะแต่ตอน1 ทุ่มเศษที่ผ่านมาการจราจรคล่องตัวมากขึ้นนะครับทั้งในเขตตำบลแก่งคอยไปจนถึงตำบลทับกวาง รอยต่ออำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ส่วนการเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือถนนสายเอเชียก็หนาแน่นตั้งแต่แยกบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนเข้าเขตจังหวัดอ่างทองเขตอำเภอไชโยเนี่ยการจราจรค่อนข้างคล่องตัวนะครับแม้ว่าจะมีบางจุดที่ติดสะสมบ้างแต่ก็ไม่มีรถติดสะสมยาวเหมือนกับหลายปีที่ผ่านมา ตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองยังแนะนำให้เลี่ยงถนนสายเอเชียไปใช้ถนนสายอ่างทองสุพรรณบุรีที่แยกป่าโมกมุ่งหน้าเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีเข้าสู่จังหวัดชัยนาทแทนเพื่อลดปัญหาการจราจร ส่วนเส้นทางลงใต้ถนนพระราม2ผ่านจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามไปจนถึงแยกวังมะนาวการจราจรหนาแน่นนะครับในช่วงเย็นแต่ว่าล่าสุดช่วงเกือบๆ2 ทุ่มที่ผ่านมาการจราจรค่อนข้างคล่องตัวแล้วไปดูบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิดกันบ้างนะครับมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างคึกคักครับส่วนใหญ่จะไปที่ภาคอีสาน โดยวันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่เพื่อมอบนโยบายแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารจัดการการจราจรและระดมกำลังตำรวจในสังกัดบชน.กว่า 14,000 นายช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนครับ ปีใหม่นี้นายกรัฐมนตรีขอให้คนไทยกาดอย่าตกพร้อมกับประกาศลั่นเลยนะครับว่าจะไม่ยอมให้โอมิครอนปิดเกมได้ง่ายๆเชื่อว่าปีหน้าจะดีกว่าเดิมครับ นายกรัฐมนตรีโพสต์ Facebook นะครับสรุปว่าเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและการตั้งความหวังในสิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไปของพี่น้องชาวไทยแม้ว่าชาวไทยและชาวโลกจะเจอกับการระบาดของโควิดมาอย่างต่อเนื่องกว่า2ปีแล้วแต่ไทยก็ร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันไปได้จนเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ดังนั้นช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นี้ขอคนไทยไม่ประมาทใส่หน้ากากทุกครั้งและหากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าถึงเวลาฉีดเข็มกระตุ้นแล้วก็ขอให้รีบไปฉีดวัคซีนในสถานที่ต่างๆที่รัฐจัดเตรียมให้ นายกเชื่อมั่นว่าปี 65 ที่กำลังจะมาถึงจะต้องเป็นปีที่ดีขึ้นกว่าเดิมของประเทศไทยอย่างแน่นอน วันนี้ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนกลายเป็น 740 รายแล้วใน 33 จังหวัดนะครับถ้าดูภาพรวมตามหน้าจอเลยครับสบครายงานติดเชื้อรายใหม่ 2,575 รายหายป่วยเพิ่ม 2,695 รายเสียชีวิต 17 รายยอดเสียชีวิตสะสม 21,647 รายครับ ปิดตำนานมหาคนดังเมื่อพระมหาสมปองพ้นทางธรรมและก้าวเข้าสู่ทางโลกสึกแล้วนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาไปฟังเสียงครับ
ก็เราจะไปที่ทีวีพูกันนะฮะภาพนิ่งในบทก็พอแล้วเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวปิด Live ที่ตรงนี้ฮะ เจอกันที่บ้านพี่ติ๋มทีวีพู แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันโหนกระแสแต่เช้าเที่ยงครึ่งแล้วก็ สัมภาษณ์ที่ร้านอัคคีร้านที่บัญชีนะปากเกร็ดนนทบุรีเราเลี้ยงอาหารนักข่าวขออภัยที่ไม่ได้เจอวันนี้นะฮะ
พระมหาสมปองตอนนี้กลายเป็นทิศสมปองแล้วนะครับหลังลาสิกขาไปตอนบ่ายโมง 9 นาทีตามฤกษ์ที่วัดบางโพโอมาวาสเนื่องจากตอนแรกเนี่ยจะลาสิกขาที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารแต่ว่ามีสื่อมวลชนจำนวนมากที่ไปปักหลักรอก็เลยเปลี่ยนวัดลาสิกขาอย่างกระทันหัน นายสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิศสมปองใส่เสื้อยืดสีขาวเขียนว่าแม่ปองนะครับบอกว่าอยากลาสิกขาแบบสงบพร้อมกับขอบคุณ 30 ปีในวงการสงฆ์ พรุ่งนี้จะพบปะกับสื่อมวลชนอย่างแน่นอนพร้อมจะเลี้ยงข้าวสื่อที่ร้านอาหารย่านปากเกร็ดด้วย ด้านทิศไพรวันที่เฝ้ารอการสึกนะครับตัดต่อภาพของทิศสมปองใส่ชุดกระโปรงฟูฟ่องเดินพรมแดงแบบนี้ครับพร้อมกับแคปชั่นว่าเกียมรอต้อนรับ และยังบอกอีกว่าสึกก่อนเป็นรุ่นพี่สึกทีหลังเป็นรุ่นน้อง จากนั้นหลังจากที่สึกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้โพสต์ภาพตัดต่อใบหน้าทิศสมปองกับตัวการ์ตูนใจแอนพร้อมแคปชั่นว่ายินดีต้อนรับสู่โลกแห่งผู้ครองเรือนครับผมก็ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนถึงกับกลั้นไม่ไหวขำกันยกใหญ่เลยนะครับ แต่ที่ขำไม่ออกเห็นจะเป็นประยุทธ์ครับเป็นแม่ค้าออนไลน์สาวสองที่หมิ่นประมาทลูกค้าว่ากระเป๋า Hermes เป็นของปลอมเพราะว่าโดนทนายเกิดผลฟ้องแล้วนะครับเรียกค่าเสียหาย 700,000 บาทครับ ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับทนายความของนางสาวจิดาภาชีนารักษ์ผู้เสียหายฟ้องเอาผิดนายประยุทธ์หรือว่าทีน่าแม่ค้าออนไลน์ที่รับซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมเรียกค่าเสียหาย 700,000 บาท หลังคู่กรณีมีการไลฟ์สดโพสต์ข้อความในทำนองว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นมิจฉาชีพแล้วก็ยังมีการใช้ถ้อยคำทำนองกล่าวหาว่าเป็นลูกเนรคุณ พบว่ามีการกระทำความผิดระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นการกระทำผิดต่างกรรมต่างวาระ 5 ครั้ง ที่ผ่านมาได้ให้โอกาสคู่กรณีกล่าวขอโทษแล้วแต่คู่กรณีไม่สำนึกผิดและยังโพสต์ข้อความดูถูกต่อว่า วันนี้จึงเข้ามาฟ้องเอาผิดกับคู่กรณีโดยศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ ตำรวจชลบุรีอายัดเงินของกลาง 17 ล้านบาทนะครับหลังจากไปทลายบ่อนพนันในอำเภอบางละมุงครับ ตำรวจเมืองพัทยายึดเงินสด 17 ล้านบาทเตรียมส่งให้กับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ตรวจสอบนะครับและเตรียมจะสอบปากคำผู้ต้องหาเพื่อส่งดำเนินคดีต่อศาลจังหวัดพัทยา สำหรับเงินสดของกลางจำนวนนี้ตำรวจยึดได้ขณะเข้าตรวจค้นบ้านของนายวีรพงศ์ที่เปิดให้ลักลอบเล่นการพนันในตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเจ้าบ้านจัดให้มีการเล่นพนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีไพ่ที่ไม่ได้เสียภาษีไว้ในความครอบครอง คดีนี้ตำรวจจับนักพนันได้ 42 คนเงินสด 2 ล้านบาทโต๊ะเก้าอี้สำหรับเล่นการพนันไพ่หลายสำรับและชิปแลกเงินกว่า 500 ล้านบาทครับ เกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ที่โรงงานรีไซเคิลเหล็กในไอร์แลนด์เหนือนะครับทำให้ทางการเตือนให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านและปิดหน้าต่างให้มิดชิดครับ เกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ที่โรงงานรีไซเคิลเศษเหล็กแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ท่าเรือนครเบลฟาสต์ของไอร์แลนด์เหนือ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นนะครับ เพลิงไหม้อย่างที่เห็นครับลุกโหมส่งผลให้เกิดควันดำและเขม่าเนี่ยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหนาทึบไปทั่วบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงแบบนี้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมากกว่า 50 นายนะครับต้องเร่งระดมกำลังเข้าไปช่วยกันดับเพลิงที่มีขนาดมหึมา ไฟเนี่ยก็ลุกไหม้อย่างหนักนะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำงานกันข้ามคืนครับ โดยบอกได้ว่าเศษเหล็กที่กำลังลุกไหม้เนี่ยทำให้การดับไฟครั้งนี้ยากมากขึ้น ทางการยังเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอยู่ในบ้านและปิดหน้าต่างให้มิดชิด ทั้งยังเตือนให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าใกล้พื้นที่ดังกล่าว ล่าสุดยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ ถ้าพูดถึงงานเคาน์ดาวน์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของไทยก็คงต้องไปที่ Mono29 Pattaya Countdown 2022 นะครับเริ่มไปแล้วช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนติดตามได้กับคุณน้ำชนทีช่วงหน้าครับ
MSI Business and Productivity Laptops ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Shell Helix Plus ในปั๊ม Shell
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำชนทีนะคะก็10 สตาร์บันเทิงวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยมหกรรมดนตรีสุดยิ่งใหญ่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับงาน Mono29 Pattaya Countdown 2022 ค่ะซึ่งต้องบอกว่านี่แค่วันแรกนะคะแต่เขาก็ได้ขนทัพศิลปินมาเสิร์ฟแบบจัดเต็มเลยเลยค่ะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะกับมหกรรมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Mono29 Pattaya Countdown 2022 ที่จัดขึ้นณแหลมบาลีไฮเมืองพัทยา โดยปีนี้ค่ะก็มาในคอนเซปต์ The Best Thai Festival of New Year Celebration นะคะซึ่งบรรยากาศก็เรียกว่าคลึกครื้นสุดๆเลยที่แฟนๆมาร่วมสนุกกับงานส่งท้ายปี ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะโดยพิธีเปิดก็ได้รับเกียรติจากคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง Mono29 และคุณพันศักดิ์เกตวัฒถารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และก็ได้รับเกียรติจากคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะนายกเมืองพัทยาขึ้นกล่าวเปิดงานพร้อมกับจุดพลุเฉลิมฉลองเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะแล้วก็ระเบิดความมันกับศิลปินสาวสวยโบกี้ไลออนที่ขอทำหน้าที่เปิดเวทีเสิร์ฟเพลงเพราะๆให้กับแฟนๆได้อุ่นเครื่องกันนะคะพร้อมกับส่งไม้ต่อให้กับทัพศิลปินมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นปู่จานล่องไม้พี่ป๊อปปองกูลปามี่นุ่มกะลาแล้วก็ปิดท้ายความมันด้วยโปเตโต้นะคะงานนี้ค่ะสาวปามี่ก็ยังโพสต์ให้แฟนๆเนี่ยมาชมคอนเสิร์ตของเธอในคืนนี้อีกด้วยค่ะและแฟนๆสามารถร่วมสนุกกันได้นะคะตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน รับรองว่าจะได้รับความบันเทิงแบบจัดเต็มกับทัชรินที่ขนมาเสิร์ฟความสุขส่งท้ายปีกันอย่างแน่นอนค่ะย้ำอีกครั้งนะคะว่างาน Mono29 Pattaya Countdown 2022 จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ณ แหลมบาลีไฮเมืองพัทยา และสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ในวันที่ 29-31 ธันวาคม ทางช่อง Mono29 Music Station หมายเลข 202 ผ่านทาง 3BB กิกะทีวีในเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดบรรยากาศนับถอยหลังเข้าสู่วันใหม่ ในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ทางช่อง Mono29 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ส่วนบรรยากาศล่าสุดในงานจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องราวของครอบครัวสุขพิมายกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมที่ดูเหมือนว่ายังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางการวิภากรก็ได้ออกมาโพสต์ยาวเหยียดนะคะเป็นการโต้กลับเสือและกวางลูกๆของตัวเธอเองค่ะ ดูท่าว่าปัญหาในครอบครัวของร็อกเกอร์ดังเสกโลโซจะบานปลายแล้วก็ไม่จบลงง่ายๆซะแล้วนะคะหลังเมื่อวานนี้เสือกวางลูกชายและก็ลูกสาวของเสกโลโซขอให้ศาลครอบครัวคุ้มครองแล้วก็ขอสั่งให้การวิภากรผู้เป็นแม่ไปตรวจสุขภาพจิตนะคะล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางการก็ออกมาโพสต์ 16 ข้อระบุถึงลูกชายแล้วก็ลูกสาวพร้อมทั้งแฟนของลูกชายพร้อมกับท้าให้ไปตรวจสุขภาพพร้อมกันจะได้รู้ว่าใครเป็นบ้าค่ะโดยใจความที่การต้องการบอกนะคะก็คือที่ผ่านมาเธอเลี้ยงลูกแบบไข่ในหินไม่ให้ใครแตะต้องก็ทำให้ลูกคิดว่าแม่เป็นคนใช้เวลาที่แม่ร้องไห้ลูกๆไม่เคยรู้เลยว่าแม่ทุกข์ใจนอกจากนี้ก็ยังบอกอีกนะคะว่าที่ผ่านมาก็พยายามนัดเจอแล้วก็เคลียร์ปัญหากับลูกๆแต่สุดท้ายลูกๆก็เงียบหายไปไม่ติดต่อกลับแล้วก็ล่าสุดก็ได้แท็กทีมรวมตัวกันใส่ร้ายแม่ของตัวเองค่ะเธอก็บอกว่าเธอเป็นทุกข์มากนะคะที่ถูกลูกใส่ร้ายก็มองว่าลูกๆกำลังทำบาปหนัก นอกจากนี้การวิภากรก็ยังท้าให้ลูกๆทั้งเสือและกวางรวมถึงตัวเธอจูงมือกันไปตรวจสุขภาพจิตค่ะเพื่อดูว่าใครกันแน่ที่เป็นบ้าแล้วก็ยังตัดพ้ออีกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเลี้ยงลูกอย่างดีแต่กลับได้รับการตอบแทนเป็นการโกงเงินโกงความรู้สึกและโกงความรักเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะจบลงอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมคะเราไปดูโมเมนต์ชวนซึ้งกันนะคะเมื่อนักแสดงสาวแตงโมนิดาค่ะเธอก็ตั้งใจจะหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดผู้จัดการคนดังพี่เอศุภชัยนะคะแต่เธอกลับโดนเซอร์ไพรส์กลับซะเองค่ะเมื่อพี่เอเนี่ยก็ยกหนี้จำนวน 500,000 บาทให้เธอไปเลยค่ะ ซึ่งสาวแตงโมนะคะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดซึ้งนี้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับบอกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ และล่าสุดบ่ายวันนี้แตงโมก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมกับชี้แจงค่ะว่าหนี้ก้อนดังกล่าวตนก็ได้หยิบยืมพี่เอในช่วงโควิดนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน เป็นค่าเทอมช่วงที่เรียน บวกกับช่วงที่ผิดพลาดตอนทำศัลยกรรมนะคะ ก็เลยทำให้รับงานไม่ได้ เธอก็ยอมรับค่ะว่าซึ้งใจมากที่พี่เอยกหนี้ให้ไปฟังเสียงแตงโมกันหน่อยค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ได้รับงานเลยเราเรียนอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบวกกับที่เราแบบว่าเราไปผิดพลาดจากศัลยกรรมจนแบบว่าตอนนั้นเรายังทำงานไม่ได้โมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนมาขอบคุณโมก็เลยบอกว่าพี่เอถ้างั้นต่อไปเนี้ยถ้าพี่เอแบบว่ารู้สึกว่าโมเนี่ยเหมาะสมกับงานงานไหนโมจะทำงานใช้จนกว่ามันจะหมดไปอะค่ะหรือว่าอาจจะทำใช้แบบตลอดไปเลยก็ได้ค่ะถ้าเป็นพี่เอแล้วโมโอเคโมพร้อมเสมอ
ไปอัปเดตผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของน้องแบมแบมกันพิมุกกันนะคะคุณผู้ชมกับเพลงที่มีชื่อว่า Who Are You ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าพอเปิดตัวปุ๊บนะคะ กระแสเนี่ยก็แรงมากๆเลย สามารถติดอันดับบนชาร์ตทั่วโลกเลยละค่ะ ซิงเกิล Who Are You นะคะผลงานเพลงใหม่ของแบมแบมที่มีความพิเศษจากการที่ได้ร่วมงานกับทางซิงกิแห่งวง Red Velvet หลังจากปล่อยเพลงออกมาก็ได้รับการตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากนะคะ จากแฟนเพลงทั่วโลกเลยละค่ะ โดยเปิดตัวเข้ามาในอันดับที่ 10 บน Worldwide iTunes Song Chart นะคะ แล้วก็อันดับที่ 17 บน European iTunes Song Chart ค่ะ นอกจากนี้เพลงใหม่ Who Are You ก็ยังมาแรงขึ้นอันดับ 1 บน iTunes Top Song Chart ได้ใน 21 ประเทศทั่วโลกเลยละค่ะ สำหรับแฟนๆ นะคะ ก็ยังไปให้กำลังใจแบมแบมกันได้ในคอนเสิร์ตส่งท้ายปีที่ยิ่งใหญ่กับ Mono29 Pattaya Countdown 2022 ณ แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาได้ในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ค่ะ ไปเจอน้องแบมแบมกันตัวเป็นๆได้เลยนะคะ ที่งาน Mono29 ของเราที่พัทยาค่ะคุณแบงค์
ครับวันมะรืนนี้นะฮะแต่ว่าทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้โอ้โหศิลปินดังๆมาเพียบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีพี่ปามี่ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องทางออนไลน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารที่สำคัญทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันน้ำชนทีค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ